สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ เราก็อยู่ในช่วงเปิดกาชากันอีกแล้ว เช่นเคยนะครับ เออ เดี๋ยวนี้คือ กาชาที่ผมจะมาเปิดในวันนี้ครับผมนะ อันนี้ก็อยู่ในเกมที่ชื่อว่า Genshin Impact นะครับผมนะผมไม่ผมไม่รู้ว่าคนที่มาดูช่องผมเขารู้จักกันบ้างว่าแต่เอาเป็นว่านี่คือคลิปคอนเทนต์เปิดกาชา ผมเชื่อว่าคอนเทนต์เปิดกาชาถึงแม้คุณจะไม่เคยเล่นเกม แต่ผมว่าคุณชอบแน่นอนนะใช่ไหม คุณชอบอยู่แล้ว ผมเชื่อ ผมเชื่อคนที่ดูผมอยู่อ่ะ หรือใครที่เข้าแว็บเข้ามาดูอ่ะ คุณชอบอยู่แล้วเชื่อล่ะคนที่มาสุ่มกาชาแล้วเกลือใช่ไหม เออ ดังนั้นก็มาสุ่มกันเลยดีกว่านะตัวกระพริบรัวๆเลยปล่อยให้แม่งกระพริบนี่แหละแหมลางกำลังดี วันนี้เราจะมาเปิดตัวละครที่ชื่อว่า Mavuika นะใช่ไหมเออเอาเป็นว่าคนที่ไม่เคยเล่นเกมนี้ก็ไม่เป็นไรนะเอาเป็นว่าผมจะมาเปิดกาชาตัวนี้แล้วกันนะ ซึ่ง ก็ เดี๋ยวขอดูประวัติกันนะ ประวัติกาชาก็ดูกันนะ ผมน่าจะเปิดประมาณ ยี่สิบ โลถ้าจำไม่ผิดนะ อ่า ผมไม่มีการันตีนะ เกมนี้ก็จะมีการันตีที่ เก้าสิบ โลนะ เออ เก็บการันตีข้ามตู้ได้ หลุดเล่นรอบหนึ่งการันตีอะไรอย่างนี้ประมาณนั้น อ่ะ พูดคร่าวๆแล้วกัน อ่ะ อันนี้ก็เรา ยี่สิบ โลนะ ไป ผมก็มีเพชรโดยรวมประมาณนี้นะ ก็ไม่รู้ว่าจะรอดไหม อ่า แต่ รอดก็คงดีนะ อ่า อ่า วันนี้ผมก็คาดหวังว่าเราจะได้ Mavuika สักตัวกับอาวุธประจำตัวนะ ส่วนถ้าได้มากกว่านี้ไหมก็คงดี อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวดูกลุ่มดาวเนี่ย ขอขออนุญาตนิดนึง ขออนุญาตนิดนึง เออ มันดูได้ไหมตรงนี้ เอออ้าว ชิบหายดูไม่ได้ล่ะ อ่า เอาเป็นว่ากดมาสักตัวแล้วกัน ไป เริ่มกันเลย ผมเชื่อว่าคอนเทนต์นี้ใครๆก็ชอบใช่ไหม เออ ใครๆก็ชอบใช่ไหม ก็ถ้าจะให้อธิบายง่ายๆครับ ถ้า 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 ถ้าสาวคนที่ไม่เคยเล่นนะ แล้วเข้ามาดูแค่สุ่มกาชานะ ถ้าเป็นแสงม่วง แปลว่าไม่ได้ ไม่ได้ตัวนี้นะ เออ จะได้แบบพวกอาจจะเป็นพวกตัวละครข้างๆ พวกสี่ดาว กินจะมีสี่ดาวกับห้าดาวอย่างนี้ ห้าดาวก็จะเป็นตัวอย่างนี้นะ ก็เป็นตัวต้องออกเป็นแสงสีทองอะถึงจะได้แบบตัวหน้าตู้นะครับผมนะ ก็ไม่รู้ว่าจะได้ไหมนะ ตอนนี้กดไปแล้วหกสิบนะ เกมนี้มีซอฟพิตตี้หรือว่าเพิ่ม rate นะครับ พูดง่ายๆก็คือ แน่นอนว่าน่าจะประมาณเท่าไหร่นะเจ็ดสิบห้ามั้งถึงจะเพิ่ม rate ตอนนี้กดไปแล้วหกสิบนะ อือหือได้คาชิน่ามาตัวหนึ่ง เออ อ่ะ เราไปกันต่อไปกันต่อสิบเท่าไหร่นะ ตอนนี้เราน่าจะเจ็ดสิบโลแล้ว น่าจะ น่าจะทองแล้วป่ะ ไม่ทองเหรอ เอ๊ะ อ๋อ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบยังไม่ rate ต้อง ต้องแบบ อ่ะ อันนี้กดข้ามไป อือหือ สองตัวเลยเหรอ ตกใจ มึงก็มาบ่อย เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว ขออนุญาตนะ ผมจำได้ว่าผมมีเศษอีกหนึ่ง อ่ะ แรกก่อน เออ ไปกันต่อ นี่จะเป็นแบบพิตตี้นะ ควรจะทองนะ เดี๋ยวนะ กูกดไปเท่าไหร่วะ อาจจะนับผิดนะ ผมว่าผมก็เริ่มนับผิดแล้วอะว่าผมอาจจะ อันนี้คือผมอัดตอนดึกๆเลยนะ เออ เกลือนะ อันนี้คือเกลือนะ ถ้าใครไม่เข้าใจนี่คือเกลือนะ แต่ผมว่าโลเนี้ยออกแล้วแหละ ผมว่าต้องออกแล้วแหละ ผมว่าผมนับผิดว่ะนะ เอ้ย หรือกูนับผิดวะ กูกดไปเท่าไหร่แล้ววะ เอาเป็นว่าช่างมันแล้วกัน ไป เอาเป็นว่าช่างมันไป ไปกันต่อ ฮะ ยังไม่ออกเหรอ โหลึกกันเนี่ยทำไปเล่นไป กูกดไปเท่าไหร่เนี่ย เอาไปกันต่อไปกันต่อ ผมเชื่อว่าน่าจะออกแล้ว อันนี้อันนี้น่าจะออกแล้ว เอามามาดูกันว่าจะได้อะไรนะ โว้
我々は時間という遥かなる川に残された炎の跡を追いかけ、
อาร์ตสวยมาก
やがて闇の地にたどり着き、血と涙で故郷を築くことになるだろう。そして今、未来へと伸びた道の先で新たな旅が始まろうとしている。私はエンジン・Mavuika。君の目に映る世界に闇が降りかからぬよう力を貸そう。
คุณว่าแถมไหม คือการที่การที่เราได้ตัวหน้าตู้ไม่ใช่ว่าเราเราเราจะได้แค่ตัวเดียวนะ เรามีโอกาสได้มากกว่าหนึ่งนะ แต่ไม่รู้ออกไปนะ อันนี้ต้องกดกดไป ไออันนี้ที่คุณเห็นที่คือผม ก็คือได้ได้ตัวละครแบบตรงตรงตู้นะ ตรงเลทนะ อันนี้คือได้มาตัวหนึ่งนะ ไม่น่าแถมมั้ง ไม่แถม โอ้โห ไม่แถมครับอ่ะแต่เราไม่รู้เลทอย่างนี้ถือว่าไม่รู้เลทนะ อย่างนี้ถือว่าไม่รู้เลทนะ กดไปเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้นะ อ่ะในอันนี้คือเนี่ยเราได้ตัวละครมาแล้วเนี่ยชื่อว่า Mavuika นะ เออ อันนี้เราอันนี้อันนี้ขอนอกเรื่องนิดนึงนะ พอดีมี อันนี้ก็ได้ตัวซ้ำมาปลด อ่า อันนี้เราได้ตัวละครมาแล้ว อ่า นี่คือเราได้มาหนึ่งตัวแล้วครับผมนะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวค่อยว่ากัน มา เรามากดกันต่อ เรามากดกันต่อ อันนี้ผมเลือก rate up แบบนี้นะ ก็ ถ้าใครไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรนะ ดูไปเรื่อยๆ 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 อันนี้น่าจะไม่มีการันตีหมายถึงว่าผมไม่น่าจะมีกดสะสมไว้นะ ถ้าจำไม่ผิดนะ เดี๋ยวขอดูกันนะ เอ่อ น่าจะไม่มี โอเคไม่มี อันนี้คือสิบโลแน่นอน อันนี้โล อ่ะ โลไป โลยี่สิบ อาวุธนี่จะออกที่เท่าไหร่ ถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะเท่ากันนะ นะ เอ้ย ไม่ดิ แปดสิบใช่ไหม อ่า อันนี้ก็ยี่สิบแล้วนะครับ ยี่สิบแล้ว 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 ไป ไปกันต่อ ไปกันต่อ จะไม่เสียเวลากันเยอะนะ สามสิบ อื้อหือ อื้อหือ มิขามาไงเนี่ย เฮ้ย เออ ไป สี่สิบ สี่สิบก็สี่สิบ คอนเทนต์เปิดกาชาใครๆก็ชอบใช่ไหมล่ะเห็นกดกันสี่สิบนะ อันนี้ได้สี่สิบ สี่สิบป่ะวะ เริ่มนับแปลกๆ ห้าสิบ อ่ะ โอ้ย อุ้ย ออกเร็ว ออกเร็ว มา มาดูกันออกเร็วออกอะไร ออกอะไร <laughs> น่ากลัวจริงๆ น่ากลัวจริงๆเลย ออกอะไร นี่ rate rate up อาวุธมันแบบว่าอะไรนะ มันมีสอง สองอาวุธไง ดังนั้นมีโอกาสที่เราจะได้ของที่ต้องการและไม่ต้องการนะ มาดูกัน จริงถ้าทองแล้วเราก็ไม่ควรจะอะไรเยอะนะ อ่ะอันนี้คือเราหลุดเลทนะครับผมนะแต่ถ้าใครแบบไม่เก็ตนะแม่งเอ้ย โอเคถือว่าห้าสิบโลนะอันนี้คือเรามีการันตีนะอันนี้คือเราการันตีนะเราจะได้อาวุธนี้แน่นอนก็คือ รอบนี้ผม <laughs> จะทีเผลอหน่อยไม่มาไปกันต่อไปกันต่อ ไปกันต่อรอบนี้ได้อาวุธ ยี่สิบโลไม่ออกโอเคเราจะข้ามเลยนะ สามสิบโล ไม่ออก สี่สิบโล ไม่ออก ห้าสิบโล อืมโอ้โหไม่ออกเร็วเลยว่ะ หกสิบโล อันนี้น่าจะพิตตี้แล้วถ้าจำไม่ผิด เจ็ดสิบอันนี้น่าจะพิตตี้แล้วถ้าจำไม่ผิดนะ ใช่ไหมเพราะว่าการันตีการันตีตู้มันจะแปดสิบโลหรือกดแปดสิบครั้งนั่นเองอันนี้ไม่ต้องไม่ต้องคิดมากนะได้อยู่แล้วอันนี้คือได้อยู่แล้วนะอันนี้คือการันตีนะเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีการันตีอยู่เราเลือกได้ว่าเราจะเอาซ้ายหรือขวานะเอออันนี้เราเลือกได้ว่าจะเอาซ้ายหรือขวานะอันเราได้เรียบร้อยแล้วสำหรับ อ้อ การเปิดกาชานี้จบเพียงเท่านี้เอ้ย เอาแค่นี้ยังวะ จริงๆผมว่าผมจะเอาไปกดกลุ่มดาวเพิ่มหน่อยนะแต่ แต่ มันมันหมดเลยอ่ะในเลขขีดจำกัดมาอืมกลุ่มดาวอัตรา อะไรน่ะ ได้รับจิตวิญญาณต่อสู้อืม กลุ่มดาวหนึ่งน่าน่าใช้นะจริง อยากได้นะจริงกลุ่มดาวหนึ่งอะแต่ โหคุณดูเพชรดิ ผมหมดแล้วอ่ะ ผมหมดแล้วอ่ะ แม่งเอ้ยหมดหมดเกลี้ยงเลย อ่ะเอ้ย ขอขอสักกลุ่มดาวหนึ่งได้ไหมอ่ะไปไปไปผมว่าผมอยากเสี่ยงดวงว่ะ อ่ะเราจะเปิด Mavuika ซี หนึ่งนะหรือว่าตัวซ้ำหนึ่งตัวนะมาไปกันต่ออันนี้คือนับใหม่นะกิโลไม่รู้อ่ะเพราะว่าผมนับทีละสิบแล้วกันสิบ อันนี้ก็เกลือนะนี่คือเกลือนะอือหือ แหมเกลือเทพไฟอันนี้ยี่สิบนะไปกันต่อไปกันต่อผมขออีกสักการันตีแล้วกัน โอเค เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนจะแลกได้แลกก่อนแล้วกัน อ่ะอันนี้คือสามสิบนะไปไปกันต่อไปกันต่อ ไหนๆก็มาแล้ว อืมน่าจะแตกว่ะผมว่านะไปสี่สิบ มันได้สักการันตีผมเลยอยากจั่วไงอ่ะสี่สิบไม่ออกนะอันนี้คือเกลือนะนี่คือเกลือนะเราจะไปรวดเร็วนะอ่ะห้าสิบ ออกไหมเนี่ย หมายถึงอะออกไหมอะทัวร์ โอเคอันนี้ก็หกสิบนะ อืม โอ้โห เกลือนะนี่คือเกลือนะ อันนี้เจ็ดสิบป่ะ น่าจะยังไม่ถึงไอ้นี่เขาเรียกนะซอฟฟิตี้ เอาถึงแล้วเหรอ มามาดูกันว่าเราจะได้ Mavuika ซี หนึ่งไหม มาดูกัน อันนี้คือผมไม่มี ไม่มีการันตีหน้าตู้นะ อันนี้คือต้องวัดดวงก่อนนะว่าจะได้ไหม อุ้ยเหี้ยตกใจ มา เฮ้ย เทพไฟตัวเล็กมาแล้ว ต้องเทพไฟตัวใหญ่ Mavuika มัน โอ้โห โอเค อันนี้หมายความว่าอะไรไหมหมายความว่าเราหลุด rate ครับ โอ้กูหลุด rate หลุด rate อันนี้คือหลุด rate นะ ก็คือแหกนั่นเองครับผม โอ้หายตายเถอะ นี่ แต่หลุด rate นี่คือเราสามารถเก็บการันตีไปเปิดตู้ต่อไปนี่คือเราจะได้หน้าตู้แน่นอนนะครับ ก็ถือว่า ได้ใช้ได้ โอ้ย เราได้คาชิน่าดาวหกว่ะ ถือว่าดีไหมเนี่ย ดีไหมไม่รู้ แต่กูได้ตัวซ้ำตัวนึง ไปกอด ส่วนเบนเน็ตกูก็อยู่อย่างเงี้ยแหละ โอ้ ก็ เช้านี้ก็ได้เวลาลาไปก่อน เออ อยากได้ ก็ เอาโดนหนักนะ ก็ถ้าให้สรุปโดยรวมก็คือเก็บเพชรมาเท่าไหร่นะ สามหมื่นกว่านะ กับโลฟรีตรงนี้เท่าไหร่ไม่แน่ใจก็ ได้ Mavuika ตัวเดียวกับอาวุธประจำตัวนะ ไม่ได้ไม่ได้กลุ่มดาวหนึ่งนะ ก็น่าเสียดายนะ ประมาณนี้ด้วยกัน ใครใครไม่ก็ฝาก อะไรนะ ใครชอบคลิปเปิดกาชาอย่างนี้ก็ฝากกดไลค์ไว้ด้วยนะครับผมนะ แล้วก็ฝากคอมเมนต์ด้วย เผื่อผมจะไปกดกาชาเกมต่อไปว่าจะเป็นเกมอะไรนะ แน่นอนว่าผมก็มีเกมที่เล่นหลายเกมเหมือนกัน แล้วผมว่าผมจะเอามาเปิดกาชาหน่อยแล้วกัน ไหนๆก็เล่นเล่นหลายเกมแล้ว แต่เราอาจจะไม่ทำคลิปพวกอย่างอื่นนะ แต่เปิดกาชาชอบไง เออเราเป็นพวกเปิดกาชาไง แต่หมดแล้วตอนเนี้ย งั้นก็เจอคลิปหน้าผมนะ ว่าเราจะเปิดกาชาในเกมไหนอีกนะ เดี๋ยวอาจจะมีเกมบนเกมทุกเกมนี้มาอัดคลิปให้คุณดูนะ ว่าคุณ โอ้เสพความเกลือ โอ้โอ้กูเกลือ ยังดี ยังดีว่า rate วันนี้ก็ถือว่าไม่หลุด rate ไม่หลุด rate แล้วก็หลุด rate ทีหนึ่งก็จริงๆ rate มันโอเคนะ ถือว่าใช้ได้นะปะ เจอกันคลิปหน้าผมนะ ส่วนนี้ขอลาที่นี่ครับผมนะ ไปแล้วกับคลิปกาชา